สวัสดีครับ ผมนาย Isariyapong ศรีมงคลนะครับ อยู่ section ที่ 3 นะครับผม รหัสนักศึกษา 62044020131 ครับ เคยไหมครับ เบื่อการตัดหญ้า เบื่อที่ต้องสะพายเครื่องหนักตัดหญ้า และเบื่อที่ต้องทำงานกลางแจ้ง ในวันนี้นะครับ ผมมีตัวเลือกใหม่ให้กับทุกคนได้เลือกใช้นะครับ ผมคิดนวัตกรรมหนึ่ง ก็คือเครื่องตัดหญ้าอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องตัดเอง เราให้เครื่องตัดอัตโนมัติ โดยเราสามารถสั่งแอปผ่านโทรศัพท์ได้ โดยเจ้าเครื่องนี้สามารถสแกนและสามารถตัดได้ทุกพื้นผิว จะดีไหมครับ เมื่อคุณได้เครื่องนี้ไปใช้ คุณจะมีเวลาทำอย่างอื่นได้มากมาย วันนี้นะครับผมขอเสนอเครื่องตัดหญ้า Lawn Mower Robot ครับ เครื่องนี้มี 2 ระบบใช้งานด้วยกันก็คือระบบที่ 1 แบบ automatic อย่างที่ 2 คือ manual นะครับ ระบบแรก การใช้อย่าง automatic ก็คือการควบคุมทางแอปโทรศัพท์ โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านแล้วก็จะใช้สัญญาณเน็ตลิงก์ไปหาโทรศัพท์นะครับผมทำให้เราสามารถเปิดเครื่องปิดเครื่องได้โดยโทรศัพท์ และเจ้าเครื่องนี้มีเซ็นเซอร์ ระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถสแกนสนามได้ การใช้มันของงานก็คือ มันสามารถตัดหญ้าได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออก และข้อดีของมันก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นพลังงานที่สะอาดไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้ไฟฟ้า เจ้าตัวเครื่องนี้สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานของมัน เป็นการใช้งานที่สะดวกอย่างมากเลยนะครับ เจ้าเครื่องนี้มันมีความสามารถที่ตัดหญ้าได้ทุกสนามพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทางหินขรุขระหรือทางเรียบ และสามารถเก็บงานได้อย่างเรียบร้อยครับ ระบบที่2ครับก็คือระบบ manual นะครับ ระบบ manual ก็คือระบบที่ปรับมือนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ หรือใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการเปิดปุ่ม power นะครับ ก็จะเปิดปุ่มจากด้านหลังนะครับผม ปึ๊บ แล้วกดที่ manual นะครับตึ๊ดเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะตัดพื้นที่ไหน เดี๋ยวเราจะลองใช้งานเครื่องนี้กันนะครับ โดยที่ผมจะใช้งานแบบ manual นะครับผม โดยการที่ผมกดที่ power กดที่ manual นะครับ เราสามารถกด manual แต่ทำให้มันตัดหญ้าอัตโนมัติได้ โดยที่เราสามารถเลือกพื้นผิว ผมจะสามารถเลือกพื้นผิวเฉพาะตรงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเครื่องตัดหญ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์เป็นไอเดียนะครับผม เผื่อว่าจะเกิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ